สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ผู้ตรวจการเผยยังไร้คำชี้แจงตำรวจ ไม่ตรวจสารเสพติด สองคนบนเรือคดีแตงโม แต่คนที่ตรวจแล้วพบยาเสียสาวหนึ่งราย เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมหกห้า พันตำรวจโทกรีลบ กฤษธีรานนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้กล่าวถึงความคืบหน้า การพิจารณาคำร้องกรณีนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้ขอให้ตรวจสอบว่าเหตุใดตำรวจจึงไม่ได้มีการตรวจหาสารเสพติดกับผู้ต้องสงสัยสองรายบนเรือในคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา และขณะนี้ได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาตามที่นายรณรงค์นั้นได้ยื่นร้องเรียนมา ซึ่งสรุปได้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนั้นได้ประสานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าให้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดจากพยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน สาม ราย ในระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและต่อมาเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมหกห้า พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ส่งตัวอย่างเลือดดังกล่าวไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อตรวจสอบและทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดและตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพยานบุคคลในเรือลำเกิดเหตุ ผลการตรวจพิสูจน์ตัวอย่างเลือดโดยวิธีก๊าซโครมาโตกราฟีได้ตรวจไม่พบแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แต่ผลการตรวจหาสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวนหนึ่งราย ตรวจสอบพบสารในกลุ่มไบโซไดอะซิปรินหรืออัลฟาโซแรม ซึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมหกห้า สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้มีการประสานให้แพทย์และเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ตรวจร่างกายหาสารเสพติดและเก็บชีววัตถุของพยานบุคคลจำนวน ห้า คนที่อยู่ในเรือลำที่เกิดเหตุ โดยทำการเก็บตัวอย่างปัสสาวะจากบุคคลจำนวน สาม ราย และปัสสาวะพร้อมกับเลือดจำนวน หนึ่ง ราย แต่พยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน หนึ่ง ราย ไม่ได้มีการเก็บตัวอย่างแต่ใดๆ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ยินยอมให้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะ ทั้งนี้สารเสพติดสามารถตรวจสอบพบได้จากตัวอย่างของร่างกายได้นานที่สุดก็คือตรวจที่เส้นผม โดยสามารถตรวจหาสารเสพติดย้อนหลังไปได้กว่า สาม เดือน แต่การตรวจหรือการทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์นั้นจะสามารถตรวจพบหลังจากดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปภายใน สามสิบ นาที และปริมาณแอลกอฮอล์จะลดลงเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง ซึ่งหากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริงจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้ว จะเร่งรัดสรุปผลการวินิจฉัยโดยเร็วและขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในคดี ขอขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ